ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเอ็กซ์หนองแสงนะครับกับ
เชฟกระป๋องครับ
โอ้เชฟกับฟอร์ม
ชื่อยังเจียวครับ
เชฟฟอร์ม
เอ่อวันนี้ก็มาผ้ากินมาม่าเผ็ดด้วยครับ แซ่บๆด้วยครับ พี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ อ่า
อืม
มาครับมาครับ
มาครับมานี่
แซ่บๆด้วยครับ
โอ้
มาม่าเผ็ดครับ สี่สิบแปดบาทครับ
ไปเฮ็ดครับไปเฮ็ดครับไปเฮ็ดครับ
เซฟเอ็กครับ
เอาเชฟกาคือเฮ็ด
เชฟกักโอ้เชฟกักออกเงินครับ
เชฟกาเอาขึ้นสปอนเซอร์วะนี่
บอนเซอร์ครับบอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์ เอาคำแรกครับคำแรกง่ายๆคำโตๆครับ
อ๋อ ทำโตๆครับ
ชี้น้องชี้ ชี้คำโต
โอ้เต็ม
คำโตๆครับ
นี่ครับ
เอามาครับตามผม เอ๊ะกินยังไงบอกแล้วนี่ คำโตๆครับนี่ นี่ครับ
แซ่บครับแซ่บ
ได้การครับ
ในการครับ ถึงเชฟเอ็กจะเฮ็ดไข่เป็นฟองเลยครับ
ได้การครับได้
ได้การครับเผ็ด นี่อีกรสหนึ่งนะครับแซ่บ
เผ็ดครับคนนี้ครับ
เผ็ดครับวันนี้ครับแต่ว่า เผ็ดหลายบ่ได้ครับ
เดี๋ยวมาสินะครับย่ำนอนเถอะ
ตอนพี่น้องกินซื้อไม่กินนะครับเตรียมน้ำไว้เยอะๆครับ กินคนเดียวเผ็ดแน่นอนครับ
นัวหวดกันเลียดเลียดกัน หนึ่งคนแล้วครับนี่แซ่บครับ
แซ่บครับ หมุนก่อนนะครับคำใหญ่ๆครับ เด้อครับพี่น้อง
คำ ถึงว่าไปฝึกงานนี่ตอนปวสนี่กินเลย เชฟกากนี่สิ ไทยไทยเบิ่งว่าครับ
ท่ายังครับ
ไทยตอนอยู่ในหอครับนี่
โอ้น่าสิท่าอยู่ครับ
ไทยไทยเดี๋ยวเบิ่งได้อย่ามารีวิวที่นอนผมแค่นั้นนะ อย่ามารีวิวที่นอนผมเชฟกากเนี่ย มาเบิดดิเพื่อน
คำใหญ่โพดครับ อ่า เผ็ดครับ เผ็ดครับ
โอ้สุดยอดครับ
กินคนเดียวน่า แก้วน้ำน่าจะไหล เผ็ดอยู่ครับ
สุดยอดครับเนี่ย
ไข่เชฟเอ็กครับ เหลืองๆครับ
อืมไข่ไก่ครับ
ไข่นกกระทาบินได้ครับ จานเลยครับเชฟเอ็ก
ได้ครับเนี่ย
เชฟกระปอม ยกให้ครับ
อืมมาครับ เดี๋ยวช่วยเบิ่งผมนี่กินเผ็ดนี่ได้เพื่อเลี้ยว เจ๊ก็กินเผ็ดไม่ได้วะ
อืมกินได้ครับกินได้แต่ว่าให้ให้เชฟเอ็กครับ เชฟเอ็กมากครับ
มากอยู่แล้วกำลังกิจกรรมมาอ้วนอีกเนี่ยแต่ว่าฝึกงานเดี๋ยวสุดท้ายเบิ่งอีกนะครับว่างานฟอร์มเป็นยังไงกัน ฟอร์มคนนี้ก็มีมาแล้วนะครับเนาะ ขาดไปซึอันฝึกงานอีก ขาดไปน้ำหน้ากากฝึกเชฟกากนี่เชฟกระป๋อม ถ่ายได้เบิดทุกซอกทุกมุมของห้องแต่อย่ามาถ่ายที่นอนผม
ใครอยากดูคอมเมนต์มาครับ เตียงนอนเชฟเอ็ก
กินจะกูหัวอยากอะ ถ้าสะอาดโพดอะนะ มันไม่ได้สกปรกน้ำอันนี้ได้ครับมันถือว่ามันมีของของจากเซเว่นอย่างว่างไว้ข้างๆของจากเครื่องอ่าง
ของเยอะครับ น้ำแก้วหนึ่งครับ กระติกหนึ่งหมดแน่นอนครับ
ถังนี่พ่อวะ
อืมทั้งนาสิพ่ออยู่ครับ
เป็นลิตรเลยดิ
เชฟเอ็กเออซัดอีกครับ เพิ่มความเผ็ด
กูสองเอาไปอยู่ด้วยครับเนี่ย
คูณสองมาอยู่ครับ
ต้องมาม่าเพชรมาเลเซีย
วิดีโอนาครับ เผ็ดคูณสามครับ
มาม่าเพชรมาเลเซียเหรอวะคู่สิบเลยเด่นน่ะนะ
ครับคูณสิบอ๋อ เดี๋ยวหาซื้อมารีวิวนะครับว่าเผ็ดยังไงครับ
รายการหัวหน้าเนี่ย
ในการครับ
มาม่าเพชรเป็น ผสมปลาแดกวะ
โอ้ผสมปลาแดกก็เป็นตะแซ่บอยู่เลยครับ ซื้อมาคูณสิบใส่พริกผงไปน้ำครับ เผ็ดเพิ่มครับ เอา ไม่พริกผงก็มาล่าครับ
แน่ใจนะมาม่ามาเลเซียเป็นผสมเพิ่ม
โอ้แน่ใจครับแน่ใจครับ ท้าทายครับ กินได้ รีวิวขึ้นแน่นอนครับ
คนเบิ่งสิคิดเท่าไหร่เอา
อ่า จากสิบคนขึ้นเป็น สามสิบ สุดยอดไหมครับ
<laughs> กำลังสิดีใจเด้ นึกว่าสิสามพันเด้ สามสิบ
เก่งนะครับ สามสิบคนครับ ไม่เอาบ่เอาเยอะครับ ขอแค่มาดูกันเยอะๆด้วยครับ
นะครับ อ่าถ้านั่นถ้าชอบพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมบอกฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ผม ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย เฮ้ยมึงมือกู <laughs> กินไม่หมดเลย
กดไลค์ติดตามและกดกระดิ่งและอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับ